สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะเนาะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนนะคะ มาพ้อกับลำไยแล้วก็น้องหมานะคะ ลาเต้นะคะทุกคน แล้วก็โกโก้นะคะ ตอนนี้นอนนะคะ เล่นอยู่ตรงหน้าบ้านนะคะเนาะ ถ้าอ้ายชายนะคะ กลับมาจากที่ทำงานค่ะทุกคนนะคะ ปื๊ด เบิ่งพุ้นนะทุกคน เบิ่งเจ้าลาเต้ โตใหญ่โตอ้วนคักค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ โตใหญ่โตอ้วนแฮงหลายค่ะทุกคน ตอนนี้สิลดอาหารเพิ่นแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ให้เพิ่นกินอาหารเม็ดเนาะค่ะเนาะ ข้าวก็ให้เพิ่นน้อยลงค่ะทุกคน เพราะว่าย้านเพิ่นเป็นหมาอ้วนนะคะทุกคน เบิ่งเนี่ยค่ะ เบิ่งพุ้นน่ะแม่เพิ่นบัดนี้ เจ้าโกโก้ โกโก้นี่โตน้อยกว่าลูกค่ะ เอ้ย นอนเล่น เจ้าลาเต้เพิ่นมักกินแบบว่า พวกเนื้อ พวกไข่อิหยังซี้นะคะทุกคน เพิ่นก็เลยโตอ้วนโตใหญ่ค่ะ นะคะเนาะ ก็บรรยากาศตอนเย็นๆค่ะทุกคน ตอนนี้ก็จะ 6 โมงแล้วค่ะทุกคน 6 โมงแลงแล้วนะคะ 6 โมงแลงแล้ว ฮะ ลาเต้ ลาเต้ โกโก้ วันนี้อยู่กับแม่ทั้งวันเลย <laughs> นี่แหละค่ะทุกคน เวลาลำไยอยู่บ้านนะคะ ก็สิพาเพิ่นมาเล่นอยู่นอกบ้านนะคะ ลางเทื่อก็ให้เพิ่นไปเล่นอยู่ในบ้านนะคะ คันบ่อยู่จั่งซี้ก็เฮาก็ผูกเพิ่นไว้เนาะค่ะ ลางเทื่อ คือจั่งบริเวณบ้าน พอดีเฮาบ่มีรั้วบ้านนะคะ บ่มีรั้ว แต่ว่ามีพื้นที่อยู่ แต่ว่าหั้นบ่มีรั้วอ้อมบ้านนะคะทุกคน เพิ่นก็ไป สามารถไปได้ทั่วเลยจั่งซี้นะคะทุกคน ก็เลยต้องดูแลยากจักหน่อยนะคะ เพราะตอนแรกอะเพิ่นฮู้อยู่เด้ค่ะ บัดนี้เพิ่นมีหมู่พาไปนะคะ มีหมู่พาไป พาไปกัดนั่นกัดนี่นะคะ บาดทีนี้เพิ่นก็เลยติดนะคะ ไปหากัดไก่กัดกานะคะ เฮาก็นี่ล่ะเป็นห่วง เป็นห่วงตรงนี้ล่ะค่ะทุกคน <laughs> นอนรอพ่อเหรอลูก หึ ลาเต้ ลาเต้กับโกโก้ มาเป็นเพื่อนกันนะ แม่กับลูกนี่ค่ะทุกคน แม่กับลูกเด้อนี่ค่ะ แม่โกโก้นะคะ ตัวสีโกโก้ ส่วนเจ้าลาเต้นะคะ ตัวสีขาวผสมกับสี เอิ้นว่าหยังคะทุกคนนี่ สิเป็นสี ครีมสีหม่นๆ บ่ค่ะ ตอนแรกเพิ่นสิเป็นสีดำกับสีขาวเด้อค่ะ บัดนี้กลายเป็นสีน้ำตาลอ่อนค่ะ สีเพิ่นเมินออกเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกน่ารักน่ารัก เป็นสีขาวนะคะ สีขาวกับสีดำนะคะ เป็นลายจุดค่ะ ตรงคอเพิ่นก็สิเป็นก้านคือจั่งตอนนี้แหละ บัดนี้ใหญ่มา พอใหญ่มาแล้ว กลายเป็นสีนี้เลยค่ะทุกคน คันผู้ใดได้ติดตามตั้งแต่เพิ่นน้อยๆ ตั้งแต่เพิ่นเกิดใหม่ๆ เนาะค่ะ ก็จะฮู้นะคะ อันนี้สำหรับแฟนคลับนะคะ FC ที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะ เหลียวเบิ่งค่ะทุกคน เหลียวเบิ่งว่า โอ้ ตอนไหนพ่อจะมานะเนี่ย คิดถึงพ่อสมชายจังเลยวันนี้ ลาเต้กับโกโก้ พุ้นน่ะ เพิ่นเห็นเพิ่นเอากระดูกมาให้เล่นค่ะทุกคน ลาเต้กับโกโก้คิดถึงพ่อสมชายจังเลย ตอนไหนพ่อสมชายจะกลับมานะ อ้ายเพิ่นก็เลิกนี่แหละค่ะทุกคน ประมาณ 6 โมง 6 โมงครึ่งเนาะค่ะ มาฮอดก็เกือบค่ำแล้วค่ะ ทุกมื้อนี้ 6 โมงก็สิค่ำแล้วเด้ค่ะ 6 โมงครึ่งเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อแบบสั่วสิมาฮอดจั่งซี้นะคะทุกคน คือจั่งลำไยกับอ้ายชายแหละ สั่วสิมาฮอด ถ้าลางเทื่อเฮาซื้อข้าวซื้อน้ำมาจั่งซี้ค่ะ มาฮอดเกือบทุ่มหนึ่งพู้นเด้อค่ะ น้องหมาเพิ่นก็ท่านะคะ จนค่ำเลยค่ะ คือจั่งมื้อนี้ก็ไคแหน่ ลำไยก็ได้อยู่กับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อยู่เป็นหมู่เพิ่นเบิดมื้อละค่ะ <laughs> คันลำไยออกมาข้างนอกบ้านนะคะ ก็ให้เพิ่นมานอนเล่นอยู่สนามหญ้านอกบ้านนะคะ คันเข้าไปอยู่ในเฮือนนะคะ ลำไยก็ให้เพิ่นเข้าไปนอนเล่นตากพัดลมอยู่ในเฮือนนะคะทุกคน โอ้ อร่อยไหมลาเต้ หึ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม ดูโกโก้สิ It's Gogo It's Latte โกโก้กับลาเต้เนาะ รอพ่อนะลูกนะ เดี๋ยวพ่อก็มา ทำไมวันนี้พ่อเลิกค่ำจังเลยนะ ทำไมวันนี้พ่อเลิกค่ำจังเลย นี่นะคะทุกคน บรรยากาศยามมื้อแลงนะคะเนาะ ซื้อนะคะทุกคน ลำไยซื้ออาหารเม็ดมาให้เพิ่น ให้เพิ่นหัดกินอาหารเม็ดนะ แต่ว่าก็เพิ่นก็ยังบ่ค่อยกินได้ดีอยู่ค่ะ ก็ยังมีอาหารเม็ดผสมกับอาหารธรรมดานะคะเนาะ ให้เพิ่นค่ะ ดีค่ะ อย่า เต้ เต้ ลาเต้ ลาเต้มาเร็ว ลาเต้ มา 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 ลาเต้มาเร็ว ลาเต้มานี่ เพิ่นเห็นหมู่อยู่ข้างบ้านเนาะค่ะเนาะ พอดีเพิ่นพาน้องหมาไปย่างเล่นค่ะทุกคน มา ลาเต้มา มาหาแม่นะลูกมา หนูอย่าไปเห่าเขานะลูก เห็นบ่คะ เพิ่นพาน้องหมาไปย่างเล่น หนูอย่าไปเห่าเขาสิคะ อย่าไปเห่า อย่าไปเห่าเพื่อนนะ เข้าใจไหม ทำไมต้องไปเห่าเพื่อนด้วย ทำไม ทำไม เอ้ย ลาเต้รูปหล่อ ลาเต้รูปหล่อนะ คิดถึงไหม คิดถึงกระแหลงน้อยกับคาปูไหม ฮะ คิดถึงกะ โอ้ย ทุกคน <laughs> ว่าซั่น ลำไยก็ได้ เพิ่นเหยียบเท้าลำไยแหม โอ้ย เพิ่นโตหนักคัก โตหนักโตหยังคักค่ะทุกคน บ่แม่นฝนสิลงเม็ดแล้วบ่คะนี่ ดูสิเนี่ย ดูแม่โกโก้แฮ่นอะไรนะ แม่โกโก้แฮ่นอะไรนะ วันนี้พ่อจะมีอะไรมาฝากเด็กๆ ไหมนะ พ่อสมชายจะมีอะไรมาฝากเด็กๆ ไหมนะ ดูสิเนี่ย ค่ะทุกคน ลำไยก็ถ่ายภาพอัปเดตนะคะ อัปเดตบรรยากาศชีวิตของน้องหมาเนาะค่ะ ให้ทุกคนได้รับชมนำกันค่ะทุกคน นะ เพิ่นก็ฮู้จักความอยู่นะคะ ฮู้จักความอยู่ ท่าพ่ออยู่ พอดีลำไยย้ายเตียงเข้าไปข้างในนะคะ ตรงด้านในนะคะ ทุกคนเห็นบ่คะ เพราะว่าฝนตกเนาะค่ะทุกคน แต่กี้เพิ่นสิตั้งอยู่หม่องเดิ่นนี่ บัดนี้ฝนตก ตกแล้วตกอีก บัดนี้ เตียงเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดด้วยไม้ไผ่เนาะ เพิ่นก็สิผุพังเบิดนะคะ แล้วก็น้องหมาเพิ่นสิมักมางออยู่เตียงน่ะแหมค่ะ บัดนี้ก็เลยพากันย้ายเอาเข้าไปข้างในนะคะ ข้างในบ้าน ให้เพิ่นนอนเล่นอยู่หั้นล่ะค่ะทุกคน นะคะ นี่แหละก็เลยมาอัปเดตนะคะ ถ่ายทอดชีวิตน้องหมาเนาะค่ะ คิดฮอดเด้ คิดฮอดเจ้าอันนั้น บัดทีนี้บ่ครบแก๊งเนาะ คิดถึงกะแหล่งน้อยไหม ฮะ ลาเต้ คิดถึงกะแหล่งน้อยกับคาปูไหมลูก กะแหล่งน้อยกับคาปูเป็นยังไงบ้างนะ กะแหล่งน้อยกับคาปู คิดฮอดเพิ่นเด้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นบ่ครบแก๊ง เพิ่นใหญ่มานำกันเนาะค่ะ เลี้ยงใส่กัน ใหญ่มานำกัน แล้วก็น้องหมาเพิ่นก็คิดฮอดอยู่แล้วช่วงแรกๆ นะคะทุกคน แบบคิดฮอดเลยเด้อค่ะ เพิ่นบ่ค่อยกินข้าวนำ แม่ก็ว่าอยู่ทางบ้านน้องหมาสองตัวนั้นก็บ่ค่อยกินข้าวเนาะค่ะ คาปูกับกะแหล่งน้อยนะคะ อ๋อ ยังไม่ใช่รถพ่อเลย แล้วพ่อไปไหนเนี่ย ทำไมพ่อยังไม่มาเลย เพิ่นเห็นรถนี่ คันเพิ่นได้ยินเสียงรถพ่อเพิ่นนี่ค่ะทุกคน เพิ่นสิแล่นฮับเลยเด้อค่ะ เพิ่นสิจำเสียงได้ค่ะทุกคน <laughs> เออ น่ารักอย่างนี้หน่อยสิ จะได้น่ารักนะฮะ นี่แหละค่ะ ก็พยายามนั่นแหละสิหัดให้เพิ่นกินอาหารเม็ดนะคะทุกคน ก็เพิ่นก็กินได้บ่หลายค่ะ แบบกับ เราต้องป้อนเพิ่นเอามาใส่มือให้เพิ่นเลียกินอยู่มือหั้นแหมค่ะทุกคน คันเราบ่ป้อนก็บ่กิน โอ้ เบิ่งแหน่ค่ะทุกคน คือฮู้จักความแท้บัดนี้ <laughs> โอ้โฮ ทำไมน่ารักจังเลยนะ ฮะ เออ สงบเสงี่ยมมากเลย สงบเสงี่ยมมากเลย ตอนไหนพ่อสมชายจะมานะ ฮะ ตอนไหนพ่อสมชายจะมา หืม นี่แหละลำไยก็ได้น้องหมาสองตัวนี่ล่ะค่ะทุกคน มาเป็นหมู่ลำไยเนาะค่ะ เวลาแบบอ้ายชายไปเฮ็ดงาน นะคะ ลำไยถ่าโดนหรือหยังซี้ก็พอได้มีน้องหมาสองตัวนี่ล่ะค่ะทุกคน เป็นหมู่ลำไยนะคะ นะคะ เนาะ ลาเต้ ลาเต้กับโกโก้นี่ต้องเป็นเพื่อนแม่นะลูก นะ ลาเต้มานี่ ลาเต้ ลาเต้มานี่เร็ว มา มา เดี๋ยวพ่อมาแล้วนู่น เต้ ลาเต้ ลาเต้ มานี่ โอ้ย ทุกคนไปพุ้นละ ลาเต้มา เพิ่นไปพุ้นค่ะทุกคน เพิ่นไปกินน้ำ ลาเต้มาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ พ่อมาแล้ว เร็วๆ พ่อมาแล้ว มา มา เร็ว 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 มาเร็วเต้มา ลาเต้มาเร็ว เต้ เพิ่นก็มัก มักเด้อค่ะทุกคน มักเลาะ น้องหมาก็ได้ มาเร็วเต้ มา มา ค่ะทุกคน เฮาก็บ่อยากให้เพิ่นไปจากบริเวณบ้านเฮาเนาะค่ะ เพราะว่าย้านมันไปกัดนั่นกัดนี่ของเพื่อนบ้านนะคะทุกคน เพราะว่าบ้านเพิ่น เพิ่นบ่ได้มีกำแพงเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มีกำแพง แม่เรียกนี่ไม่มาเลยนะ น่ะ โกโก้น่ะ โกโก้สอนน้องหน่อยสิ สอนลูกหน่อยสิ บอกลูกหน่อยดิว่าอย่าไป เนี่ยเรานอนอยู่เนี่ย นอนรอพ่อ นอนรอพ่อสมชาย ฮะ นอนรอพ่อสมชายมา เข้าใจไหมคะ ทำไมวันนี้พ่อสมชายมาค่ำจังเลยวันนี้ หืม <laughs> นั่นแหละ เออ นอนเล่นอยู่สนามหญ้านี่แหละลูก เล่นอยู่สนามหญ้านี่แหละนะ กัดกระดูกกัดอะไรเล่นนะ โอเค ลำไยว่าสิย่างเข้าไปเปิดไฟอยู่หน้าบ้านค่ะทุกคน เพราะว่าเริ่มมืดแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ย วันนี้ทำไมพ่อยังไม่มาอีก ค่ำแล้วเนาะ ลาเต้เนาะ ค่ะทุกคน เบิ่งนะคะทุกคน เพิ่นส่องทาง เพิ่นส่องทางคลองพ่อเพิ่นไหมคะ โอ้ ทำไมปานตอนไหนพ่อจะมาเนี่ยเนาะ เต้ โอ้ เบิ่งนะคะทุกคน คลองทาง หมาคลองทาง ตอนไหนพ่อเราจะมาเนี่ยลูก แม่ก็รอพ่ออยู่นะ ทำไมพ่อมาช้าจังเลย เบิ่งค่ะทุกคน อยู่หน้าบ้านนะ ขี้ตม ฝนตกแล้วบัดนี้เวลาถอยรถนะคะ ถอยรถออกก็เป็นขี้ตมเลยค่ะทุกคนนี่ เสาด้านข้างนี่ก็ขูดรถด้วยค่ะนี่ เสาปูนนี่ อ้ายชายมันเป็นตั้งแต่เก่าแล้ว แต่โดนแล้วเนาะค่ะ บัดนี้มันโก่งไหมคะทุกคน อ้ายชายยามมื้อคืน เวลาเพิ่นไปเฮ็ดงานนะคะ ตอนดึกๆ นะคะทุกคน เพิ่นก็ถอยแล้วบัดนี้ โก่งไหมคะทุกคน โก่ง ขูดรถด้านข้างรถเลยไหมคะ ก็เลยว่าไปเบิ่งก่อนนะคะ คันว่างๆ แล้วเราค่อยไปเฮ็ด เพิ่นก็คลองนะคะทุกคน เพิ่นส่องทางนะ หือ เออ หนูรอพ่อเหรอลูก โอ๊ย ตายละ เอ๊ะ ทำไมพ่อมาช้าจังเลยเนาะเต้เนาะ พ่อสมชายทำอะไรอยู่เนี่ย หือ เนาะเต้ เออ ทุกคนคือจั่งคนนี่แหละเนาะค่ะเนาะ เออ คือจั่งคนเพิ่นก็สิคองเจ้าของเนาะค่ะเนาะ จั่งซี้แหละเพิ่นว่าแบบน้องหมาน่ะ เพิ่นก็จำเจ้าของได้ เพิ่นก็คองเจ้าของอยู่เด้ค่ะ ลางเทื่อนั่น เพิ่นแสนรู้เด้เนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะ แสนรู้อยู่เด้นี่ เพิ่นก็สิถามว่า โอ๊ย พ่อคือนานมาแท้ คือมีแต่แม่อยู่บ้านผู้เดียวเนาะ เพิ่นก็สิคิดในใจเพิ่นเด้เนาะค่ะเนาะ พ่อไปไสเนาะ เพิ่นสิว่า เนาะเต้เนาะ รอจนมืดค่ำแล้วนะเต้เนาะ ค่ำแล้วตอนนี้นะคะทุกคนนี่ จากที่แบบฟ้าสว่างนะคะ แล้วก็เริ่มมืดแล้วค่ะทุกคนเนี่ย พ่อก็ยังไม่มา พ่อไปไหนนะ น้องหมา <laughs> เพิ่นแสนรู้นะคะทุกคน <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะลูกนะ พ่ออาจจะติดธุระนะ พ่ออาจจะติดธุระ ยังมาไม่ได้ นี่ค่ะทุกคน ลาเต้เพิ่นเฝ้าพ่อเพิ่น มื้อนี้เบิ่งเจ้า เจ้าโกโก้ มานอนด้วยกันเลยลูกเร็ว เดี๋ยวรอพ่อนะ เพิ่นส่องทางค่ะทุกคน เพิ่นส่องทาง ส่องทางค่ะ ส่องทางอะนะ ส่องทาง โอ้ย <laughs> ปานใดพ่อสิมาเนาะค่ะทุกคน เพิ่นส่องทาง แม่เพิ่นมาสังเกตการณ์แล้วว่า พ่อคือนานมาแท้ เพิ่นสิว่า ทำไมพ่อยังไม่มานะลูกเนาะ นั่น อย่าเล่นกัน อย่าเล่นกัน นี่ค่ะทุกคน คันมีสองตัวก็ดี เพิ่นได้เป็นหมู่เนาะค่ะเนาะ ได้เป็นหมู่กันนะคะ อุ๊ย พ่อมาแล้ว